เด็กสืบโขน
สวัสดีครับ เมื่อพระรามเห็นความพิเศษในตัวของหนุมาน จึงกวักมือเรียกให้เข้าหา
หนุมานเรื่องฤทธิไกร
ทำให้หนุมานรู้ได้ว่าเป็นพระนารายณ์อวตาร
กรา บลง
ตามคำบอกของนางสวาหะ
ตรงพระบา
จึงเข้าถวายตัวเป็นข้ารับใช้
รามราชจักรี
จรดหางหนุมานสามครั้ง
ถวายตัว
หนุมานก็กลับกลายร่างมีอิทธิฤทธิ์มีขนเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว หาวเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานสามารถสำแดงเดชต่างๆได้หลายประการ เช่น เหาะเหินเดินอากาศได้ หนุมานยังได้ชื่อว่าเป็นอมตะ คือไม่มีวันตาย เมื่อมีอันตรายถึงตาย แค่มีลมพัดมา หนุมานก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ นี่จึงเป็นที่มาของทหารเอกพระรามที่ชื่อว่าหนุมาน ซึ่งถือเป็นตัวละครเอกตัวหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ สวัสดีครับ
สืบศิลปะสืบความเป็นไทยในเด็กสืบโขน